สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาไปรู้จัก และรีวิวแบบเจาะลึกกับ Honda Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ใครกำลังมองหาสกูตเตอร์ขนาดกลางที่รวมความสบายในเมืองกับความมั่นใจบนทางไกลไว้ด้วยกันต้องดูคลิปนี้ให้จบผมจะพาไล่ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกสมรรถนะการขับขี่ภายในฟีเจอร์ความสะดวกสบายไปจนถึงภาพรวมเรื่องราคาและความคุ้มค่าให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นก่อนซื้อหรือเช่าทดสอบจริงครับ เริ่มจากงานดีไซน์ภายนอกกันก่อนรูปทรงของ Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ ให้ความรู้สึกทันสมัย และหรูหรากว่าชื่อสกูตเตอร์ทั่วไป เส้นสายเรียบแต่แข็งแรงไหล่หน้ากอวอ ค้างและไฟหน้าแบบเลดที่ให้ลุคสปอร์ตพรีเมียมพร้อมกับชิลหน้าที่ปรับระดับได้ทำให้ผู้ขี่ได้รับการปกป้องจากลมในความเร็วสูง ได้ดีตัวเฟรม และองค์ประกอบแผงคอนโซลถูกออกแบบ ให้ประสานกับท่อไอเสีย และล้ออัลลอยทำให้มุมมองด้านข้างดูสมดุล และมีมวลที่เหมาะสมสำหรับรายละเอียดวัสดุที่สัมผัสได้เช่นแผงคอนโซลหนังเบาะที่ตัดเย็บสวย และการเก็บงานสีตัวถังบอกเลยว่าระดับการประกอบอยู่ ในเกณฑ์ดีใกล้เคียงกับรถมอเตอร์ไซค์ระดับพรีเมียมค่ายใหญ่ เลยทีเดียว นอกจากนี้ตำแหน่งไฟท้าย และไฟเลี้ยว ยังถูกจัดวางให้เห็นได้ชัดจากระยะไกล เพิ่มความปลอดภัยในสภาพการจราจรที่หนาแน่นในเรื่องล้อและเบรก Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ มาพร้อมล้อที่ให้ทั้งความมั่นคง และความคล่องตัวยางขนาดเหมาะสมสำหรับการใช้งานทั้งในเมือง และเดินทางไกลระบบเบรก เอ บี เอส ที่ติดตั้งจากโรงงานให้ความมั่นใจเมื่อต้องเบรกกระทันหันส่วนช่วงล่างมีการ setting ที่เน้นความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลสำหรับการใช้งานในเมืองกับ ความแน่นพอรับแรงสะเทือนที่มาจากความเร็วสูง ได้อย่างควบคุม ได้ต่อมาเรามาพูดถึงสมรรถนะการขับขี่กันบ้างหัวใจสำคัญของ Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ คือเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการเร่งแซงในเมืองและการไอ ต่อความเร็วบนทางหลวงกำลังเครื่องตอบสนองได้ฉับไวเมื่อเปิดคันเร่งลักษณะการส่งกำลังเรียบและต่อเนื่องทำให้การเร่งแซงบนถนนสองเลน หรือการเร่งขึ้นทางด่วน เป็นไปอย่างมั่นใจตัวรถมีแรงบิดที่ดีในรอบกลาง ซึ่งเป็นช่วงที่ผู้ขี่มักใช้บ่อย ช่วยให้ไม่ต้องรอรอบสูงก่อน จะมีแรงพอจะเร่งเครื่องยนต์ระบายความร้อนได้ดีระบบเกียร์หรือระบบส่งกำลังของสกูตเตอร์ รุ่นนี้ออกแบบมาให้เปลี่ยนถ่ายกำลังอย่างนุ่มนวลทำให้การออกตัวจากไฟแดงหรือการเร่งแซง ในจังหวะจำเป็นไม่รู้สึกกระชาก จนเกินไปการทรงตัวในความเร็วสูงทำได้ดีโดยเฉพาะเมื่อเอก สริมด้วยชิวหน้าที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ผู้ขี่จะรู้สึกว่าลมไม่กวนศีรษะมาก ช่วยลดความเหนื่อยล้าระหว่างการเดินทางไกลระยะเบรกสั้นและควบคุม ได้ทำให้การขี่ในสภาพถนนเปียกหรือไม่เรียบน้อยลงในด้านความเสี่ยงส่วนระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาให้รองรับทั้งการบรรทุก และผู้โดยสารสองคนทำให้ Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคน ที่ต้องการสกูตเตอร์ที่ขี่สบายทั้งวันพูดถึงการใช้งานจริงในเมือง Forza เจ็ดร้อยห้าสิบ มีความคล่องตัวพอสมควรแต่ต้องยอมรับว่าเมื่อเทียบกับสกูตเตอร์ขนาดเล็ก หรือโมเปดมันมีขนาดและน้ำหนักที่เหมาะ หากกว่าจึงอาจต้องใช้ทักษะเล็กน้อยเวลาจอดหรือเลี้ยวในซอกแคบๆอย่างไรก็ตามตำแหน่งผู้ขี่ และท่านั่งถูกออกแบบมาให้ไม่เมื่อยง่ายเบาะนั่งนุ่ม และยาวพอสำหรับการเดินทางสองคนกับสัมภาระเล็กน้อยพื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะมีขนาดพอให้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบหรือของใช้ประจำวันได้สบายฟีเจอร์ภายในที่ให้มาเรียกว่าครบครันสำหรับรถในกลุ่มนี้หน้าจอแสดง ผลแบบดิจิทัลให้ข้อมูลครบทั้งมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ สถานการณ์ขับขี่ และการเชื่อมต่อมือถือผ่านบลูทูธซึ่งช่วยให้สามารถรับโทรศัพท์หรือฟังเสียงนำทางได้ โดยไม่ต้องละ